สวัสดีค่ะ เอาจริงๆก็ยังไม่รู้จะเรียกอันนี้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านก็ได้ เพราะว่าอยู่อาศัยได้นะคะ หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นร้านอาหารก็ได้ คือมันทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ในทรัพย์สินตัวนี้นะคะ และตรงนี้ตั้งอยู่บนซอยบางนาตราด 23 ค่ะ ทำเลดีมากๆนะคะ เป็นอาคารที่อยู่หลังเซ็นทรัลบางนาค่ะ ไม่รอช้าค่ะ นั้นขอให้ข้อมูลเลยนะคะ ตึกตรงนี้ที่เห็นนะคะ เป็นอาคารพักอาศัยเดี่ยวความสูง 4 ชั้นนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 202 ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ รวม 2 หลังนะคะ ประมาณ 696 ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ มี 1 ห้องครัวและบวกห้องรับประทานอาหารค่ะ มี 1 ห้องพระเรียบร้อย มี 1 ห้องแม่บ้านบวก 1 ห้องน้ำในตัวค่ะ และอีก 1 จุดเด่นคือสามารถจอดรถได้ถึง 10 คันค่ะ ทิศของหน้าบ้านนะคะ จะหันทิศใต้ ทำเลนะคะ อยู่หลังเซ็นทรัลบางนา ทำเลดีมากๆค่ะทุกคน หากใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่หลังเซ็นทรัลบางนา บ้านเดี่ยวใกล้เซ็นทรัลบางนานะคะ บ้านเดี่ยวสุขุมวิท 103 บ้านเดี่ยวโซนอุดมสุข บ้านเดี่ยวโซนศรีนครินทร์ บ้านเดี่ยวที่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว หรือหาบ้านเดี่ยวที่เหมาะทำธุรกิจทำโฮมออฟฟิศ เหมาะทำร้านอาหาร หรือหาบ้านเดี่ยวที่ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี หรือหาบ้านเดี่ยวที่ตกแต่งหรูๆนะคะ โบขออนุญาตแนะนำหลังนี้เลยค่ะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ